จับได้ไหม
จับได้ค่ะ
จับจับจับหลังได้นะ
ค่ะ อุ้มเราขออุ้มก็ได้ค่ะ
อุ้มได้นะแล้วมันไม่จิกไม่อะไรเฮ้ยมันขี้มันขี้
ค่ะ ที่
จับจับอุ้มเลยนะ
ค่ะ
ขออุ้มหน่อยนะอืมอ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
ให้เกาะไหล่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าหนึ่งสอง
อ่ะโอ้บินไปแล้ว ให้ให้มันมาจับที่หัวไหล่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ด้วยนะ
ค่ะ
ขอขอจับหน่อยขอจับหน่อยนะอ่ะมามาขอจับหน่อย โอเคอ่ะเกาะไหล่เกาะไหล่อ่ะเฮียครับเฮียครับไม่จิกนะ
อ่า
ค่ะไม่จิกค่ะ
อ่า
อ่ะน้องน้องถอยถอยไปเฮีย
เดินเดินไปที่ร่มเลยลงมาเอ้ยที่แสงสว่าง
กลัวกลัวมันจิกหัวจิกหูเลย
ไม่หรอก
นกเงือกแก๊ก
สี่เดือนแล้วเหรอ
เพิ่งมา
แล้วแล้วอร่อยมากเพราะว่ามันเจ๊มีดอกอัญชันเยอะแต่มันโกรธเจ๊มาเลยแม่มาให้แต่อร่อย
อืม
อัญชันตรงนี้เอาไปได้ไหมคะเด็ดได้ไหม
มีมีแก่ไหมมีเม็ดแก่
มีเม็ดเม็ดแก่เอาที่ไหนนะ
หนูหาให้
เดี๋ยวเขาหาให้แป๊บนึงแป๊บไม่ที่ข้างล่างที่ซื้อมาต้นละสามสิบบาท
ถ้าบ้านไหนมีไปเอาเอามาก็ปลูก
ใช่ไม่แต่ไม่เห็นมีเม็ดเลย
ขึ้นง่าย
ทำประตูพิเศษ
ไม่เห็นมีเม็ดเลย
เห็นไหม
แล้วแล้วอันนี้อันนี้หรือเปล่าไม่รู้
ทำประตู
ที่เขาไปกินเนี่ย
เข้าออกเข้าออก
นกเงือกเหรอครับเฮีย
เดี๋ยวก่อน
ใช่
ใบอะไร
มันเป็นสัตว์คุ้มครองใช่ไหม
ใช่
ที่ไอ้เลยเพิ่งมีข่าวนะอ่าอ่าอ่า
ทางทางเหนือ
แต่มันมีหลายสายพันธุ์นะ
ครับ
ยอดมันนะ
นกเงือกอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เฟิร์น
ไอ้ทางนั้นมันจะสีน้ำตาล
มาเลยเล็ก
สวยดิ
เดี๋ยวด่วนกินก่อน
กินก่อนกินก่อนไม่ได้
นก
นกแก๊กอ๋อโอเค
นกถ่ายเขาเลย
นกแก๊ก
พิเศษ
เล็กนกแก๊ก
นกแก๊ก ไม่ใช่นกเงือก
เสียงมันแก๊กแก๊ก
อ๋อ
ชามใหญ่
ไม่หรอกพอดูแล้วเหมือนเข้ากับ
ขึ้นครับ
นกไป
นี่มันชามใหญ่
เอาไปยิงนะ
เดี๋ยวจะใหม่คนหนึ่งน้องรักบอกจะเอากระมังใส่
เห็นเขาด้วยเนาะ
ขึ้นขึ้นไปยืนบนนั้นเนี่ย
เฮ้ย
นะเนี่ย
อย่ามัวแต่นั่นเขาจะได้เก็บ
เอาไปเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
นกสรุปมันนกอะไรเฮียนกเงือกเหรอครับ
ได้ละเมื่อกี้เอามาน
กแก๊ก นกเงือกแก๊ก
นกเงือกมันมองด้วยนะ สวยดีนะน่ารักดี
เอาเอาดอก
ตอนนี้ตู้มาใส่ตัวเอง
น่าจะ
เฮ้ยถ่ายจะถังไหมยัง
อันนี้บ้านพักพญาผึ้ง
ถูกดี
ครับ ดูเจอเจอเจอแกะเมื่อวานเรารู้สึกใช่เลยชีวิตผมต้องไปดี
ทำไม
เม
เอาเก้าอี้มาปีนเลยเหรอ
ลำบาก
ทำไมอ่ะ มันขึ้นสูงเหรอเอาไปช่วยจับเก้าอี้ เจนเตอร์แมน เจนเตอร์แมน
เอาอะไร
ล้มมายุบ
เจจะเอาอะไร
จะเอาเมล็ดอัญชัน
เมล็ดอะไร
ไอ้นี่ดอกอัญชันไง
เอาไปปลูกที่บ้านนะ
โอ้มีดอกเดียว
ดอกอัญชันไหนไหนมีดอกยัง
นี่
เนี่ยเหรอไหน
นี่ไหนแล้วนี่เต็มเลยข้างในเนี่ย
ไหนใกล้ๆเลย
ตอนนั้นเขาจะชอบทำวุ้นอ่ะ
อ๋อนี่อีกต้นหนึ่ง
เอาวุ้นดอกอัญชันนะ
ค่ะ
กินดีนะมันรักษาน้ำเหลืองน้องภูมิ น้ำเหลืองไม่ดีกินดอกอัญชัน ต้มน้ำชา ป้าเล็กน่าจะรู้
แวบพอพอหรือยังครับ
พอแล้วครับ
เต็มกำมือนะ
พอแล้วครับไม่เอาเอาเม็ด
ก็เม็ดนั่นแหละ
ปลูกแบบนี้ไม่ให้น้ำเกลือเลยครับต้นไม้มันป่วยครับ เป็นน้ำธรรมดานะไว้รดต้นไม้
เดี๋ยวจับกัดจับจับ
ระบบน้ำหยด
เดี๋ยวเป็นรดต้นไม้ต่อไงฝนก็ตก
ขอบคุณค่ะ
อีก
โอ้ได้เยอะเลย ว่าในบ้านไม่ปลูกไงก็ไม่
ถุงมาว่าขอถุงเขาเขาน่าจะมี
ไหนครับต้มไหน
อันนี้คือฝัก
โน
ไม่ได้กินข้าวต้มแล้วเดี๋ยว
อีกหนึ่งสองนาที นี้ก็มาเที่ยวที่อะไรนะเฮีย
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ
และสัตว์ป่า Ratchaburi
และสัตว์ป่า Ratchaburi
ห้วยอานะ
เดิมชื่อห้วยอานะเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
อ่างเก็บน้ำห้วยอานะ
อ่างเก็บกลางอ่างเก็บน้ำห้วยอานะด้านนู้น
อำเภอสวนผึ้งจังหวัด Ratchaburi
ครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัด Ratchaburi นี่ก็มากินข้าวต้มสูตร
บ้านพักหัวหน้าโต้ง
บ้านพักหัวหน้าโต้งนะครับ เพื่อนพี่ชายสมชัย Benjachaya ป่าไม้
โต้งกมลเพชรกมลเพชร
ไก่ใช่ไหม
อืม
ผม
นู่นเครื่องปรุง
ผม
ไหน
ตั้งไฉอะไรปรุง
แล้วก็ใกล้ๆกันก็มีนกเงือกอีกถ่ายนิดนึงน่ารักมากเชื่อง แล้วมันก็บอกว่าน้องภูบ้า
อาจจะตัวเล็กตัวใหญ่มนพอมันโตขึ้นเสียงมันอาจ
อร่อยดีครับ อร่อยดี
เจอละ
แต่ว่าอร่อยชอบปรุงตลอด ไม่ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน <laughs> ก็จะปรุงตลอด เพราะว่าติดนิสัยปรุง เรียกว่าข้าวต้มสูตรอะไรครับ
เล็กอินรีบทานเดี๋ยวพี่เขาจะไปทำกับข้าวข้างบน
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อรักใจค่ะ
รักใจคนที่ไหนเอ่ย
คนแถวหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
เป็นเป็น
ห้วยน้ำหนักค่ะ
เป็นพื้นที่แถวนี้ หรือว่าเป็นเป็นคนเชื้อชาติชนชาติยังไง
เอ่อเชื้อชาติกะเหรี่ยงสัญชาติ Thai ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวพี่
ค่ะ
แล้วแล้วอันนี้เขาเรียกว่าข้าวต้มอะไร
ไม่นะสุสุสุของหัวหน้าค่ะ
ทั่วไป สูตรอ๋อ แล้วถามนิดนึงนะ น้องชื่ออะไรนะ
รักใจค่ะ
เดี๋ยวคุยกับคุณน้อง
รักใจค่ะ
รักใจ เป็นคนปะกากะญอ
ใช่ค่ะ
ช่วยพูดภาษาปะกากะญอให้ฟังหน่อย แนะนำที่นี้อะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ไปออกรายการ YouTube แล้ว แนะนำตัวเป็นภาษาปะกากะญอ พูดพูดภาษาปะกากะญอเลย อยากจะพูดอะไรพูดเชิญเลยอ่ะ
ตัวลากีโกกเดยิมมีเมนะเอกลือพอรักใจจับบ่ค่ะ
อ่า แล้วเผื่อชาวปะกากะญอดูอ่ะ จะจะบอกอะไรยังไง แถวนี้อะไรยังไง แล้วก็จะจะพูดอะไรอ่ะเชิญเลยครับ
ก็ไม่ไม่ถูกค่ะ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งธรรมชาติแถวนี้เป็นไง เอาภาษา Thai ก่อนนะ
ธรรมชาติที่นี่เหรอคะที่นี่อุดม
ดีไหมอากาศดีไหม
อุดมสมบูรณ์ค่ะ
แต่ว่ายุงเยอะ
ยุงเยอะค่ะช่วงนี้ไข้มาลาเรียไข้ไข้เลือดออกเงี้ยค่ะ
มีไข้มาลาเรีย มันจะมีตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ อ๋อเหรอครับ มีทุกอย่างเลยครับ
ค่ะมีค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วเคยเจอสัตว์อะไรแถวนี้บ้างไหม
ที่นี่ก็มีเก้งกวางค่ะก็กระโจงกระตา
คืออยู่ที่นี่ตั้งแต่กี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่เกิดที่นี่เลยค่ะ
เกิดที่นี่เลยเคยเจอตัวอะไรบ้างอยู่แถวเนี้ย
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าอีก
สมัยก่อนจะมี
อีกห้าอีกห้ากิโลถึงพม่าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยเจอตัวอะไรบ้างตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ย
มีไอ้พวกเสือลายลายพวกเนี้ยค่ะเป็นจุด
ตัวเล็กๆไม่ใหญ่มาก แล้วเจอตัวอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดมีไหม
ๆช้างอะค่ะ
เคยเจอด้วย
เคยค่ะ
เจอเป็นโขลงหรือเจอตัวหนึ่งหรือยังไง
เป็นเป็นฝูงๆอะค่ะ
เป็นฝูงเลยมาแถวไหนครับ
มาสมัยก่อนที่หมู่บ้านอะค่ะ
ไกลจากนี้เยอะไหม
เยอะเหมือนกัน
เยอะเลยนะ
สมัยเหยียบคนตายด้วย <laughs> ใช่ค่ะสมัยก่อนดุมาก
เออ เหยียบคนตายด้วย และ และคือได้ยินข่าวหรือเราก็ไปไปเห็นศพคนโดนเหยียบด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆอะนะ แล้วแล้วเละไส้แตกเลยหรือไม่ล่ะแค่แค่
แค่แค่เหยียบหัวค่ะ
โอ้เหยียบหัวเลยครับ
ค่ะ
แต่แต่ว่ายังไงไม่ไม่แบนหรือว่าเบี้ยวไปไง
เบี้ยวเหมือนกันค่ะก็ตายเลย
ตายเลย
ตายเลยค่ะ
หัวบี้เลยไหม
ใช่ค่ะ
บี้เลยนะ
บี้เลย
แบบเหมือนลูกฟุตบอลโดนเหยียบ
ใช่
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่
สมองเสมองเละเลยป่ะ
สมองนี้ไม่เละค่ะแค่
ไม่เละ
แบบ
อ๋อเหมือนกระดูกมันบี้ลงไปนะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมาก
หัวแตก
แล้วแล้วช้างได้เห็นช้างไหมหรือว่าเห็นแต่คนที่โดนเหยียบตายแล้ว เห็นช้างด้วยไหม
ช้างนี่เห็นแต่รอยเท้าค่ะ
เห็นแต่รอยเท้าประมาณแค่ไหน
เพราะว่ามันไป
กว้างประมาณไหน
ตัวตัวใหญ่ค่ะประมาณนี้
เนี่ยรอยรอยขานะ ตอนนั้นอ่า
ตัวเล็กตัวใหญ่
น้องอายุกี่ขวบประมาณกี่ปี
ตอนนั้นประมาณสามสี่ขวบเนี่ยค่ะพอจำเหตุการณ์ได้ <laughs> ค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่ถ้าเกิดมีคนดูช่องรายการ YouTube พี่ น่ามาเที่ยวไหม
น่าน่าเที่ยวค่ะที่นี่ค่ะน่าเที่ยวมาก
ธรรมชาติถ้าคนชอบธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะค่ะเราต้องเป็นคนที่ชอบนะคะชอบธรรมชาติเนี่ยค่ะเพราะไม่มีอะไรที่มากมายแบบรีสอร์ทนะคะ <chuckles> ค่ะ
แล้ว อ๋อธรรมชาติเท่านั้น
ค่ะ
แล้วนกนี่มามาเองมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ตัวเล็กค่ะตอน
ตัวเนี้ยนะ มามามากี่เดือนกี่อาทิตย์กี่อะไรละ
ตอนตอนนี้ประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
อ่าน้องน้องเดินเดินเดินไปใกล้กัน เดี๋ยวพาไปดูนกนิดนึง แล้วน้องได้มายืนคุยกับมันบ้างไหม
คุยกับต้องป้อนอาหารตลอดค่ะค่ะ
อ๋อป้อนอ๋อเลี้ยงมันเลยครับ
ใช่ค่ะกินไม่เป็นเลยค่ะ
มันมันยังไงมันมันหลงแม่มาหรือไปเจอที่ไหนยังไง
มันน่าจะหลงน่าจะหลงมาค่ะ
แล้วมาอยู่แถวนี้ที่พื้นหรือหรือมาเกาะ
เขาเขาไปเก็บมาได้อะค่ะเพราะแม่
อ๋อไปได้ตัวลูกมันมา
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มาไว้ที่นี่ตั้งแต่ตัวตัวประมาณไหนกำมือ
ใช่ ตั้งแต่กำมือค่ะตอนนี้ขนยังออกไม่หมดค่ะ
อ๋อมันมันคือนกเงือกเหรอ
น้องน้องเงือกแต่ว่าเป็นแก๊กแก๊กอะไรพวกนั้นค่ะแก๊ก
นกแก๊ก
นกแก๊กเหรอ
ค่ะ
สรุปมันแก๊กหรือนกเงือก
นกเงือกแก๊ก
นก
อ๋อนกเงือกแก๊ก
นะคะ
อ๋อแล้วแล้วมันมันมันมีอุปนิสัยน่ารักอะไรยังไงบ้างไหม
มันจะร้องแก๊กแก๊ก
น่าน่ารักค่ะเพราะมันมันชอบมาอยู่กับหมาค่ะ <chuckles> อยู่กับหมาหัวหน้าค่ะ
แล้ว ชอบมาอยู่กับหมา หมายถึงลงมาข้างล่างเลย
ใช่ค่ะเดเดินกับพื้น
เดินกับพื้นแล้วหมาหมาตัวเล็กก็ไม่ทำอะไร
กดกระโดดกับพื้นเลยค่ะ ไม่ทำอะไรค่ะ
แล้วแล้วไม่ทราบว่ามันบินไปทั่วๆไปไกลๆบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่กล้าไปไกลอะค่ะมันเขาไม่ปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าไป
แล้วบินไปเกาะแถวๆนี้มีไหม
มีค่ะถ้าใกล้ๆตรงนี้ค่ะบริเวณ
อ๋อแต่ปกติมักจะมาเกาะอยู่ตรงนี้
ส่วน ใช่ค่ะ
แล้ววันหนึ่งบินประมาณกี่รอบออกไปประมาณกี่รอบ
เวลาเขาหิวเราจะมาค่ะ
หิวจะมาอ๋อพอนั่นก็ไป
ค่ะค่ะตอนพอตอนนี้เขาอิ่มแล้วอิ่มแล้วเขาก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะเขา
อ๋ออิ่มจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วไปอยู่ใกล้ๆมันได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเล็ก
จับได้ด้วยค่ะจับได้ค่ะถ้าจะ
เล็กเดินมา ยืนตรงนี้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ครับ
<chuckles> จับได้ค่ะ
อืม นกเงือกแก๊ก อ๋อชอบมาอยู่กับหมาเนี่ยนะหมาไม่ทำอะไรไม่กัดอะไร
แต่ว่าตัวตัวนู้นจะเห่านิดๆค่ะไม่เป็น
ตัวนั้นจะเห่านิดๆแต่ก็ไม่งับไม่อะไรนะ
ไม่ไม่ได้ทำ
ยืนขึ้นไปเลย ยืนเข้าไปใกล้มันเดี๋ยวจะถ่าย
มันมันอยู่ใกล้ๆมัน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 จิกมาอะไรไหม
ได้ ไม่ไม่จิกค่ะ
อ่ะน้องน้องฝากฝากถือวิดีโอ
แต่ถ้าถ้า
ถ่ายพี่ เหยียบข้างหลังนะเดี๋ยวพี่ขึ้นเดี๋ยวมายืนถ่ายรูปกับนกเงือกแก๊ก
ขึ้นไปเลย
จับได้ไหม
จับได้ค่ะ
จับจับจับหลังได้นะ
ค่ะอุ้มเราขออุ้มก็ได้ค่ะ
อุ้มได้นะแล้วมันไม่จิกไม่อะไรเฮ้ยมันขี้มันขี้
ค่ะ ที่
จับจับอุ้มเลยนะ
ค่ะ
ขออุ้มหน่อยนะ อ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
ให้เกาะไหล่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าหนึ่งสอง
อ่ะ โอ้บินไปแล้ว
<laughs> เอา
ให้ให้มันมาจับที่หัวไหล่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ด้วยนะ
ค่ะ
ขอขอจับหน่อยขอจับหน่อยนะ อ่ะมามา ขอจับหน่อย โอเคอ่ะเกาะไหล่เกาะไหล่
เออ
อ่ะเฮียครับเฮียครับ ไม่จิกนะ
อ่า
ค่ะไม่จิกค่ะ
อ่าเดินออกมาเลย
อ่ะน้องน้องถอยถอยไปเฮีย
เดินเดินไปที่ร่มเลยลงมา เอ้ยที่แสงสว่าง
กลัวกลัวมันจิกหัวจิกหูแล้ว
ไม่หรอ
นกเงือกแก๊ก
นะเดี๋ยวเป็นข่าวแบบพี่กรมอีก
คือ
เฮ้ยคล้ายๆเลยนะคล้ายๆของที่วิกรม
คือว่า
อ่ะ
มาเที่ยวห้วยอันนะ นะครับ ก็ เจอนกเงือกแก๊กหนึ่งตัวน่ารักมากแต่ว่า
ทำหัวตรงๆอ่า
อันนี้อยู่ในศูนย์ อนุรักษ์อะไรนะเฮีย
อ่า
สัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
และสัตว์ป่า
ค่ะ
Ratchaburi
ค่ะ
เดิมชื่อห้วยอนะนะครับ
เล็กเล็กมองไปบนข้างบน
ก็ เนี่ยนะ
อ่าหันหน้ามอง โอเค โอเค
เฮีย
เอาว่าไป
ก็เป็นอะไรที่เออน่ารักมากอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่น่ารัก เป็นสัตว์ คุ้มครองตัวหนึ่งแต่แต่มันมีเหตุคือว่าเขาไปเจอมาคงจะพัดภาคพัดแม่พัดลูกอะไรเงี้ยนะ
อืมแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มาดูแล
แล้วก็ตั้งแต่ตัวเล็กๆ ตรงนี้คือเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้
ของกรมอุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่า
ของกรมอุทยานแห่งชาติ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันทำอะไรเฮีย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ่าโอเคเลย ไม่มีอะไรมันไม่ได้ทำอะไร
ออกปีกมันใช่ไหม
เช็คเช็คเช็คปาก
เออ
เอ้ย
มัน มันไซส์ไซส์ขน
ถ้าเกิดได้ขึ้นไปเกาะบนหัวนี่เป็น
ไม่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 
อย่าเลยนะ
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
มันทำอะไร คือผมมองไม่เห็น
มันไซส์มันไซส์ มันไซส์จิกจิกเท่านั้นเอง
อะไรล่ะ
อ่าโอเค
อ่ะ
อ่าโอเคละ
เลขวิ่งอยู่ใช่ไหม วิดีโอเลขวิ่งอยู่นะไม่ได้กดอะไรนะ
ค่ะไม่ได้กดค่ะ
อ่าขอบใจมากเอามันไปปล่อยที่เดิมหรือยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอย่าเพิ่งกดเดี๋ยวพี่โยนมันให้มันบินกลับไปที่เดิมได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเฮียเฮียครับช่วยถ่ายหน่อย
จับเลย
อ่ะ
อ่าจับขามันนั่นแหละ
อ่ะน้องอยู่ใกล้ อ่ะ
อ่า
ไป โอ้โห อ๋อมันก็จะลงมาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
มันชอบกระโดดตามพื้นนะคะ
อีกนิดหนึ่งนี่เฮียเข้าไปครับ
กระโดดยองยองแยงแยง
อ๋อกระโดดยองยองแยงแยง อ่ะ อ่ะโอเค ก็ต้องบอกบอกลานกเงือกแก๊กเดี๋ยวไปกินข้าวต้มก่อน <laughs> ขอบใจน้องมากเลยที่มาช่วยถ่ายน้องชื่ออะไรนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ชื่อรักใจค่ะ
อ่ะน้องไปอยู่กับนกเงือกนิดนึง อ่านี่นี่นี่อยู่กับมันมาประมาณกี่เดือนแล้วนะ
ประมาณสามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้ว
ค่ะ
แล้วไม่รู้ว่าคือผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกนะมันจะตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ตัวใหญ่ค่ะ
อืม ก็นานๆมาเที่ยวทีก็คงไม่ได้มา
เพราะตอนนี้ยังเป็นยังเป็นลูกนกอยู่เลยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นลูกนก
ค่ะ
น่ารักแล้วสีมันจะเปลี่ยนมารู้ไหม
ไม่อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่ทราบน้องชื่อแรดรัต
รักใจค่ะ
รักใจอ๋อเลยมีความสุขเลยเนาะมันก็คุ้นกับคนเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคพูดเป็นภาษากากยอเล่าเกี่ยวกับนกให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ทูทูบีอาอามัวปลาตู้หรือบ้าเอาไว้ได้เออแกผู้เค
อือฮึ ครับ
ให้โอ้ดบไว้ได้ปกว่า กว่าถ้วยเกอ
อืม
เปิดลึกเกอปะปาให้อ้อชาล่ะอ่า
อืม
ชื่ออ้อดไว้แต่บ้าบ้าปะปาคือปะปาให้อ้อล่ะ
อืม
แค่อีโดทับปาโดลี่
อืม
ada ke yu yu teli
อือฮึ
นะแกตาหาผาเราปกกันยอดีบ้าada โอ้เราปกกันยอ
ครับ
แม่
ที่นี่ อุทอะไรนะ อะไรชื่ออะไรนะ ชื่อเต็มๆว่า
ชื่อชื่ออะไรคะ
ที่เนี่ยที่เนี่ย
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ
และสัตว์ป่า
และสัตว์ป่า
Ratchaburi
Ratchaburi มาเที่ยวกันได้เนาะมีที่พักติดต่อกรมป่าไม้มาได้ ผม Sithichok Benjachaya ช่อง Sithichok เก้า YouTube กับน้องรักใจ ก็พามาเที่ยวชมนกเงือกแก๊ก แล้วก็พามาเที่ยวดูธรรมชาติ เดี๋ยวจะถ่ายดูรอบๆนิดนึง ขอบขอบใจน้องรักใจมากเลยนะครับสวัสดีครับผมครับเดี๋ยวพาดู
ค่ะค่ะขอบคุณ
นี่มานั่งกินข้าวต้มบ้านหัวหน้า เป็นเพื่อนของพี่ชายทำงานอยู่กรมป่าไม้ให้ดูธรรมชาตินิดนึงนะครับแต่ที่นี่จะมียุงเยอะนิดนึงต้องคอยระวัง มองไกลๆตรงนั้น ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวอะไรนะแอบซูมเข้าไปดู แต่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนถังขยะหรืออะไรแม้ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวเลียงผาหรือตัวกวางหรือตัวอะไร น่าจะเป็นถังขยะ อืม มือสั่นหรอกครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มือสั่นนะนกเงือกแก๊ก